สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะน้อย in France นะคะ เป็นยังไงบ้างคะสบายดีไหมคะ <laughs> วันนี้นะคะเป็นวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมนะคะ ทางฝรั่งเศสจะเปิดเมืองเป็นครั้งแรกค่ะเพื่อนๆ และโซนเขาจะแบ่งเป็นโซนนะคะ โซนเขียวโซนแดงนะคะ ส่วนน้อยเนี่ยอยู่โซนเขียวนะคะเขาเปิดอนุญาตได้แต่โซนแดงต้องปิดเหมือนเดิมนะคะ ยังปิดอยู่เหมือนเดิม ถึงยังไงก็แล้วแต่น้อยอยู่โซนเขียวนั้นก็ต้องดูแลสุขภาพมากมากยิ่งขึ้นด้วย เพราะว่ามีการเข้าออกเมืองเข้าออกบ้านกันเยอะแยะมากๆเลย คนออกนอกเมืองกันเยอะเลย แต่น้อยก็ต้องอยู่บ้านเพราะว่า ทุกคนออกไปทำงานนะคะ ตามหน้าที่ปกติเหมือนเดิม ส่วนน้อยยังอยู่บ้านอยู่ค่ะ เพราะว่าน้อยเนี่ยมีหน้าที่ดูแลคุณปู่คุณย่าไหมคะ ดูแลผู้สูงอายุ ซึ่งผู้สูงอายุเนี่ยเป็นกลุ่มเสี่ยงค่ะ ทาง ทางเขา ทางเมืองเขายังไม่อนุญาตให้คน ไปดูไปไปใกล้ไปใกล้ชิดคนผู้สูงอายุ นอกเสียจากจะเป็นพยาบาลหรือหมอเท่านั้นนะคะ ฉะนั้นน้อยก็ยังไม่ได้ไปทำงานนะคะ น้อยยังอยู่บ้านอยู่นะคะ ก็เลยไม่ได้ไปดูแลปู่กับย่านะคะ วันนี้นะคะน้อยก็มีเรื่องอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ค่ะ การดูแลผู้สูงอายุหรือว่าผู้พิการนะคะ ไม่ใช่ผู้ป่วยนะ เพราะว่าน้อยไม่ได้เป็นพยาบาลใช่ไหมคะ น้อยไม่ได้เป็นดูแลผู้ป่วยนะ น้อยดูแลผู้สูงอายุได้ แล้วก็ดูแลผู้พิการได้นะคะ วันนี้จะมาเล่าประสบการณ์ถึงตัวเองว่าทำยังไงถึงเผื่อเพื่อนๆ เผื่อเพื่อนๆนะคะ อยากอยู่บ้านเฉยๆ หรือว่ากำลังมองหางานอยู่นะคะ แล้วก็อยากจะไม่มีอะไร เลือกแล้ว หรือว่าหาไม่อย่างอื่นไม่ได้แล้วลองมาดู ดูดูแลคนแก่หรือว่าคนพิการได้นะคะ สิ่งแรกเลยเราลองมองมามองหาเอ่องานก่อน การมองหางานก็มีสองวิธีก็คือ ญาติสนิทหรือ หรือญาติทางฝ่ายสามีเราอ่ะที่มีผู้สูงอายุซึ่งเขาต้องการการดูแลหรือไม่ก็ ไปไปดูที่หน่วยหาจัดงานใช่ไหมคะหน่วยหาจัดงานแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือการไปเดินตะถามตามเพื่อนบ้าน <laughs> คนอยู่ต่างจังหวัดนี้จะได้เปรียบหรือคนในเมืองก็ได้นะคะลองไปดูถามดูคนที่บ้านไหนที่เขามีผู้สูงอายุหรือบางคนเนี่ยมีคนพิการอยู่ที่บ้านนะคะแต่ว่า คนไกลบ้านเขาไม่สามารถมาทำงานที่นี่ได้เนี่ยอย่างเราเนี่ยดีเลยหางานใกล้ๆบ้านไปเดินตะ ถามตามบ้านข้างๆเนี่ยว่าใครมี เอ่อคนแก่คนผู้สูงอายุหรือว่าผู้พิการอยากให้คนมาดูแลเนี่ยลองไปตามหาลองไปเดินหาดูนะคะ อย่างเช่นน้อยเนี่ยน้อยมีสองกรณีจากประสบการณ์ตัวเองก็คือการดูแลญาติผู้ใหญ่ก็คือพ่อของแม่พ่อแม่ของแฟนนะคะก็อายุเก้าสิบแล้วซึ่งตอนนั้นคุณย่าเนี่ยเกิดอุบัติเหตุค่ะต้องผ่าตัดหลังนะ ทีนี้เออก็ได้จังหวะว่าน้อยก็ว่างงานพอดีเนี่ยก็ไปดูแลแกนะคะซึ่งการดูแลก็คืออืมไม่ได้ดูแลการเจ็บป่วยนะเขาก็มีพยาบาลมาดูแลเขาอยู่แล้วเราก็มีหน้าดูแลหน้าที่เอ่อทำอาหารให้แกกินนะคะแล้วก็มีหน้าหน้าที่ทำอาหารกลางวันนะคะแล้วก็มื้อนั้นเลยน้อยจะทำงานเที่ยเอ่อสิบเอ็ดโมงครึ่งจนถึงบ่ายบ่ายโมงครึ่งนะคะก็คือสิบสามนาฬิกาครึ่งใช่ไหม <laughs> นะแล้วก็ไปทำอาหารกลางวันเสร็จแล้วน้อยก็เตรียมเตรียมอาหารมื้อเย็นก็คือพวกซุปหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเตรียมไว้ให้แกกินตอนมื้อเย็นนะคะก็หน้าที่ของน้อยนะแล้วก็ เอ่อดูแลหลังจากนั้นเรามีเวลาว่างเนี่ยก็สามารถทำอย่างอื่นให้แกได้นะคะอย่างเช่นทำงานบ้านนิดๆหน่อยๆกวาดบ้านถูบ้านรีดผ้านะคะการรีดผ้าเออรีดผ้านะคะคนฝรั่งเศสนี่แม้แต่ผ้าปูที่นอนผ้า เช็ดหน้าผืนผ้าเช็ดหน้าเช็ดปากผืนเล็กๆอะไรอย่างนี้ก็ต้องรีดนะคนนี้คนแก่แต่ก็มีอยู่สองคนอยู่กันสองคนก็งานไม่เยอะเท่าไหร่แล้วก็มีการตัดผมด้วยนะตัดผม อะไรให้แกด้วยนะคะเพราะว่า ทำเท่าที่เราทำได้แล้วก็ทำที่เขาถามมาแล้วเราทำได้ก็ทำไปนะคะอันนั้นก็คืองานนิดๆหน่อยๆทำวันละสองชั่วโมงค่ะทำวันละสองชั่วโมงแล้วก็ทำแค่ห้าวันเท่านั้นนะคะฝรั่งเศสเนี่ยเป็นประเทศที่ทำงานน้อยมาก <laughs> ทำงานน้อยมากๆคนฝรั่งเศสจะไม่ไม่ทำงานเยอะทำงานน้อยค่ะทำงานอาทิตย์หนึ่งเอ่อสามสิบห้าชั่วโมง นะคะ ถ้าเกินกว่านั้นต้องมี โอ ที โหเบิ้ลแพงมากฉะนั้นเสาร์อาทิตย์น้อยจะไม่ทำงานปู่ย่าจะไม่จ้างด้วยเสาร์อาทิตย์เพราะว่าแพง <laughs> ปู่กับย่าก็จะให้น้อยนะคะชั่วโมงละสิบเอ็ดยูโรนะคะสองวัน ก็เป็นงาน เออเป็นงานไม่ไม่ใช่ไม่ใช่งานทั้งวันนะแค่นั้นเองนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งสำหรับการดูแลผู้สูงอายุใช่ไหมคะแล้วก็ อีกเคสหนึ่งนะคะของน้อยนะที่น้อยเจอมานะคะเนี่ยสดๆร้อนๆเลยช่วงโควิดเนี่ยอยู่กับบ้านเนี่ยค่ะคือแฟนของน้อยเนี่ยหลุยเนี่ยเขาก็ไปเดินพอดีไปเจอคนข้างบ้านเนี่ยเขาก็มีคนพิการคือลูกชายแกพิการนะคะก็อยากให้มีคนดูแลเพราะคุณแม่อายุมากแล้วก็เหนื่อยอ่ะไม่สามารถดูแลลูกก็ได้ก็ประมาณสี่สิบกว่านะคะก็พิการไม่ใช่ติดเตียงนะก็เดินไปมาได้แต่ว่าต้องดูแล ฉะนั้นเขาก็อยากหาคนนะคะและที่เขาบอกเขาหาคนมานานมากแล้วทางหน่วยงานอ่ะที่จัดหางานอ่ะเขาก็ไม่แจ้งมาสักทีหาคนไม่ได้เขาก็เลยมาถามน้อยนะคะ ซึ่งน้อยอยู่ใกล้บ้านไงคนคนที่มาสมัครงานเนี่ยเขาอาจจะไกลบ้านเขาแล้วก็เวลาแค่ทำวันละสองชั่วโมงเนี้ยมันไม่คงไม่พอใช้จ่ายอะไรเขาไม่ฮะแล้วก็เอออยู่ไกลด้วยอะไรเงี้ยก็ไม่สะดวกฉะนั้นเนี่ยเขาก็มองหางานไอ้มองหาคนทำงาน <laughs> แล้วเขาก็เออเออเขาก็มาถามน้อยแต่ทีนี้เคสที่สองเนี่ยน้อยจะต้องไป สมัครกับหน่วยงานก่อนนะคะเขาก็บอกว่าเพราะว่าเจ้าของคนไข้เนี่ยเจ้าของคนที่เราจะไปดูแลเนี่ยเขาไม่ได้เป็นคนจ่ายเงินเองเหมือนอย่างเคสคุณปู่คุณย่าคุณปู่คุณย่าเขาจ่ายเงินเองใช่ไหมคะอย่างเคสนี้ทางหน่วยงานเขาจะเป็นคนจ่ายงานจ่ายเงินให้เพราะว่าเขามีเงินค่าเลี้ยงดูคนพิการใช่ไหมคะ เขาจะเป็นหน้าที่จ่ายเงินให้เราใช่ไหมคะเราก็ส่ง ประวัติการทำงานแล้วก็เอกสารอะไรที่เขาต้องการนะคะไปทางหน่วยงานทางนู้นนะคะแล้วเขาก็จะพิจารณาดู เหตุผลแล้วก็ถามความต้องการของคน คนที่ข้างบ้านเนี่ยคนที่เขาต้องการเราด้วยนะตอนนี้แล้วก็จังหวะเป็นช่วงที่น้อยรออยู่นะคะก็ซึ่งจะเอ่อเวลาก็ ตรงที่เขาหาคนมาทำงานไม่ได้ก็เนี่ยค่ะน้อยดูจากแผนตารางการทำงานเขาจะมีแผนตารางการทำงานแล้วก็เวลาแล้วก็จำเวลามาให้เลยนะว่าเราเราทำงานอะไรไงซึ่งมันไม่สติ๊กแหละวันนี้ทำชั่วโมงนั้นชั่วโมงนี้อะไรเงี้ยซึ่งมันซึ่งมันยากสำหรับคนที่อยู่บ้านไกลแล้วมาทำงานวันละหนึ่งชั่วโมงบ้างบางทีวันละสองชั่วโมงบ้างแล้วซึ่งเวลาเช้าบ้างบ่ายบ้างอะไรเงี้ยซึ่งเวลามันมันแตกต่างตรงนี้ตรงที่เขาอะหาคนไม่ได้ฉะนั้นเราเนี่ยเราอยู่ใกล้บ้านเราสามารถที่จะเดินไปไปดูแลเขาชั่วโมงนึงแล้วกลับมาบ้านอะไรอย่างนี้ได้นะคะเพื่อนๆลองไปหาดูนะลองไปดูนะคะน้อยก็เสนอวิธีให้นะคะว่าคนประเภทนี้ต้องการคนใกล้บ้านนะเราก็ลองไปอย่าลืมอย่าลืมใกล้เกลือกินด่างลองมองดูคนใกล้ๆบ้านดูนะคะเผื่อเพื่อนๆลืมนึกถึงนะคะแล้วก็มองหางานอยู่นะคะนอกจาก งานร้านอาหาร งานโรงงานซึ่งเราไม่สะดวกหรือเราพลาดตรงนั้นไปแล้วแล้วเราไม่สามารถไปทำงานได้นะลองมาดูงานตรงนี้ดูนะคะเผื่อน้อยมีไอเดียมาเสนอนะแล้วก็ การสมัครก็ไม่ยากก็เขาต้องการ ซี วี ดี ซี วี ดี ก็คือประวัติการทำงานของเรานะคะที่เราทำงานมาเท่าไหร่เท่าไหร่ภาษาก็ การใช้ภาษาเราไม่ได้เป็นแพทย์พยาบาลนี่เราไม่ได้ไปดูแลคนป่วยนะคะเราไปดูแล คนพิการพาเขาไปซื้ออาหารพาเขาไปเดินเล่นนะคะตามตารางเขาจะบอกว่าไปซื้ออาหารพาไปเดินเล่นทำกับข้าวให้กินอะไรแค่นั้นเองเหมือนกับไปดูแลเด็กอะแต่นี่เขาเป็นคนพิการอายุเยอะแล้วแค่นั้นเองเราก็ไม่ต้องมีความรู้เรื่องการรักษาพยาบาลอะไรใช่ไหมคะ โอเค นี่แหละค่ะที่น้อยมา ชวนเพื่อนคุยมีไอเดียมาปิ้งขึ้นมาก็อยากจะบอกว่าเพื่อนๆนะคะลองหางานแบบนี้ดูนะเผื่ออยู่ลืมนึกอะบางคนลืมนึกอะนะคะ นะแล้วก็ ก็คลิปนี้ขอแค่นี้แล้วกันแล้วใครมีข้อคิดหรือใครมีอะไรทักทายคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันนะคะสำหรับคลิปนี้นายขอบ๊ายบายก่อนดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ